ผัดมาแบบทั้งตัวแบบนี้เลยครับ ตัวปลาหมึกจะมีความหอมๆไม่รู้เสียงอะไรตกเมื่อกี้ครับ หูผมเองก็ไม่ได้ยินข้างหนึ่งครับมันจับ ทิศทางของเสียงไม่ได้เลยครับ
ฝาก เอฟ ซี กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมาครับทุกคนกิน ผัดกระเพราปลาหมึกที่ผมผัดมาเมื่อกี้ครับ อืม หนึบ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 ครับ ผัดมาแบบทั้งตัวแบบนี้เลยครับ ตัวปลาหมึกจะมีความหอมๆ มีกลิ่นเอกลักษณ์ในตัวครับ ไข่ดาวครับ เผ็ดทั้งพริกเผ็ดทั้งกะเพราเลยครับ จะมีน้ำแบบคลุกคลิกอยู่บนข้าวด้วยครับ อืม เผ็ดร้อน รสชาติจัดจ้านเลยครับ ตอนผัดผมก็ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดครับทุกคน มาเจอความเผ็ดของกะเพราด้วย ฉุนขึ้นจมูกเลย เนี่ยครับเหตุผลที่ผมชอบ ผัดแบบมีน้ำครับมันก็จะมีน้ำของผัดซึมอยู่กับตัวข้าวด้วยครับ ไม่รู้เสียงอะไรตกเมื่อกี้ครับ หูผมเองก็ไม่ได้ยินข้างหนึ่งครับมันจับ ทิศทางของเสียงไม่ได้เลยครับ <laughs> จะต้องหันหน้าวนหาแบบนี้ทุกทีครับ หมอส่งให้ไปผ่าตัดที่ขอนแก่นก็ยังไม่ได้ไปครับ ยังไม่ว่างครับ อีกอย่างมันก็ไกลด้วย ตัวปลาหมึกนี่จะนึบๆหอม ผมก็ไม่ได้ใส่มาทั้งหมดนะครับแบ่งไว้ด้วยเมื่อกี้ เผื่อใครที่กินข้าวก็ เอากินเลยครับ อืม ยิ่งตรงไหนที่ มีข้าวแบบ คลุกคลิกกับน้ำมันด้วยยิ่งเข้มข้นเลยครับ เมนูผัดกะเพราเนี่ยเป็นเมนูที่ผมชอบครับ เพราะว่ามันเผ็ดร้อนสะใจดีครับ ต้องคลุกคลิกให้เข้ากันครับ ดีนะครับ มีแตงกวา กับไข่ดาวมาช่วยดับความเผ็ดนะ พริกโดดก็ไม่ค่อย อยากกินเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ผัดนั้นก็เผ็ดอยู่แล้ว ยิ่งไปกินพริกโดดอีกยิ่ง <laughs> ไปกันใหญ่เลย ตัวปลาหมึกจะมีไข่ๆด้วยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ ผัดกะเพราปลาหมึกก็อร่อยครับ ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ